ไปดูการจับกลุ่มนะคะสาววัย 25 ปีเอเย่นขายเฮโรอีนหรือว่าผงขาวให้กับกลุ่มวัยรุ่นในพื้นที่จังหวัดสงขลาค่ะพบว่ามีการขายและก็เสพอย่างครบวงจรนะคะ โดยเจ้าหน้าที่ชุดปฏิบัติการข่าวตชด.437 ร่วมกับทหารชุดปราบปรามยาเสพติดมทบ.42 และก็ชุดสืบสวนตำรวจท่องเที่ยวหาดใหญ่ส่วนที่กำลังเข้าตรวจค้นจับกุมนางสาวสิริรัตน์ศรีสงฆ์อายุ 25 ปีหรือว่าน้องหยิกภายในบ้านไม่มีเลขที่ริมทางรถไฟบ้านคลองแงะหมู่ 5 ตำบลพังลา อำเภอสะเดาจังหวัดสงขลาค่ะหลังจากเจ้าหน้าที่ได้รับรายงานนะคะว่าที่บ้านหลังนี้เนี่ยพบมีการขายเฮโรอีนหรือว่าผงขาวพร้อมบริการอุปกรณ์การฉีดครบเซตให้กับกลุ่มวัยรุ่นในพื้นที่โดยพบว่ามีการขายกันในราคาหลอดละ 100 บาท ซึ่งขณะบุกเข้าจับกุมนะคะนางสาวสิริรัตน์หรือว่าน้องหยิกให้การปฏิเสธเสียงแข็งค่ะว่าไม่มีเฮโรอีนขายนะคะเนื่องจากว่าขายไปหมดแล้วแต่เมื่อถูกเจ้าที่เค้นอย่างหนักก็ยอมเปิดปากให้การยอมรับสารภาพค่ะว่าซุกซ่อนเฮโรอีนเอาไว้ในกระเป๋ากางเกงขาสั้นที่สวมใส่อยู่จำนวน 3 ถุงน้ำหนักประมาณ 1.86 กรัมและจากการตรวจค้นภายในห้องนอนก็ยังพบอุปกรณ์การฉีดเฮโรอีนครบชุดไม่ว่าจะเป็นเข็มฉีดยาน้ำกลั่นหรือว่าแผ่นชุบเอทิลแอลกอฮอล์และก็สายยางรวมการบรรจุอยู่ในถุงจำนวน 20 ถุง โดยทางด้านของนางสาวสิริรัตน์ให้การซัดทอดค่ะว่าเฮโรอีนเนี่ยได้รับซื้อมาจากวัยรุ่นคนหนึ่งซึ่งอยู่ที่บ้านปากบางตำบลสะกอมอำเภอเทพาจังหวัดสงขลาค่ะโดยจะรับซื้อมาครั้งละ1บิ๊กในราคาประมาณ 1,500 ถึง 1,700 บาทก่อนจะนำมาแบ่งขายเป็นหลอดหลอดละ 100 บาทให้กับกลุ่มวัยรุ่นในพื้นที่และก็ยอมรับว่าที่ทำไปเพราะว่าต้องการหาเงินมาเลี้ยงลูกเนื่องจากครอบครัวอยู่อย่างยากลำบากประกอบกับเจอเรื่องของโควิดนะคะตอนนี้ตกงานหาเงินแทบไม่พอใช้ค่ะจึงหันมาค้ายาเสพติดเบื้องต้นก็ถูกแจ้งข้อหานะคะมียาเสพติดให้โทษประเภทเฮโรอีนไว้ครอบครองเพื่อจำหน่ายโดยผิดกฎหมายซึ่งเจ้าที่ได้มีการนำตัวส่งพนักงานสอบสวนโรงพักคลองแงะเพื่อขยายผลและก็ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปแล้วค่ะ